จาน คำถามยอดนิยมของลูกค้าอีกแล้ว
อ่ะ อ่ะ
อยากได้รถผ่อนเดือนละสามพันมันมีไหมเต็นท์เรา
มันมีแต่มันเลือกรุ่นไม่ได้นะ
เออ เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้มันมีไม่ใช่ว่าเอออยากผ่อนอยู่ สามพัน สี่พัน
เออ
จะเอาแบบนั้นจะเอาแบบนู้น
จะเอาไหน จะเอามาสด้าจะเอาโตโยต้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะ ไม่ได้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 
อ่ะแล้วมันมีคันไหนที่มันผ่อนสามพัน
มันมีคันหนึ่งอ่ะคันนี้
คันนี้เลย
คันนี้เลย
Honda Brio
ฮอนด้า Brio
อ่ะปีสองพันสิบสอง
ได้ใช่การที่จะผ่อนรถนะแสนละ สองพัน คิดง่ายๆเลยพี่คิดง่ายๆเลยอ่ะ
อ่า
ยังไอ้คันนู้นตั้งไว้อยู่สี่แสนนี่ต้องผ่อน แปดพัน
แปดพัน
แปดพัน แสนละสองพัน
ใช่
คิดง่ายๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าเนี่ยอยากผ่อนคันเนี้ย สามพัน
แต่ผมเห็นใน TikTok จาน
อ่ะ
รถขายห้าแสนมันผ่อนสามพันมันทำได้ไงจาน
โอ้โหโกหก
มันโกหกเหรอเอาลูกค้าผมก็ไปหลงเชื่อไปเซ็นไปหลอกลูกค้าผมไปเซ็น
ไม่เชื่อมัน โอ้ย ลูกค้าอย่าไปหาเชื่อมันไม่มีหรอกทำเรื่องกับธนาคารธนาคารทั่วทั่วประเทศอ่ะใช้ธนาคารเหมือนกัน
เออ อ่ะ อืม
เป็นไปไม่ได้ที่มันจะทำได้
ใช่ไหม
หลอกลูกค้า
มันอาจจะทำได้อยู่แค่เดือนแรกหรือสองเดือนอ่า
อ่า
หรือว่าปีหนึ่ง
ได้ ได้มูไม่ถึงปีหรอก
ไม่ถึงปี
เดือนเดียวให้มันได้ก่อนเถอะ
เออให้ลูกค้าผ่อนสามพันแต่อีกเดือนถัดไปผ่อนอีกประมาณเจ็ดแปดพันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าถ้าเกิดมันได้จริงๆอ่ะเขาคงไม่มาทักหาพวกเราหรอก
โอเคโอเค
เออ
อ่ะ
ฝากลูกค้าไว้ด้วย
อ่ะ ระวังด้วยนะครับผม เรื่องแบบว่าไปเซ็นก่อนคิดว่ามันผ่อน สามพัน จริงนะพี่ รู้ไหมว่าการเซ็นหนึ่งครั้งอ่ะติดแท็กด้วยนะครับผมเนี่ย
ช้ำอีก
ซ้ำอีกลูกค้า
ช้ำมาหาเราอีก
เออแล้วสุดท้ายลูกค้าอยากได้รถจริงๆ
โอ้โห
ก็ไม่สามารถออกรถได้นะครับผมสำหรับวันนี้เซลล์ก๊อฟกับเซลล์โจ้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ